สาธุ เราจะยืนรอดูด้วยกันนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ ได้ยินกระซิบว่ายังไงนะครับ
จะบอกว่านะจะขอเอาเอง
ให้ขอเอาเอง
อ๋อ ขอเองให้จุดขอเอง
จ้ะ
ป้าสุคนเป็นคนขอนะ
จ้ะ ลงมาเลยดีใจบ่
ได้เดินทาง มานะครับแล้วก็มา ทำบุญแล้วก็มา ขอโชคจากภูมิต้นพอกแห่งนี้นะครับจะรอดูไปด้วยกันนะครับก็คนที่มีโชคดีก็มักจะโชคดีเสมอ
อืม
สี่อยู่แม่นบ่
เออนี่ยังไง แล้วทำไมเอามาถวายสี่ลูก มันจะเป็นเออมันจะเป็นเก้าสีไหมเนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมคุณป้านะครับตอนนี้ นะครับสมาธิใช้สมาธินะครับผม ว่าเลขธูปจะออกมาเป็นตัวไหนกัน คุณป้าอยากให้เป็นตัวไหนเนาะ ในใจ
น่าจะแปดนะตัวแรก เลขแปดไม่เคยมาล่างเลยและนำด้วยหลักสิบ นะเอ่อท่าน นางไม้ทั้งหลายหรือสถานที่ปกปักรักษาตรงนี้ขณะนี้ ให้เห็นแล้วว่ามีเลขแปดมาแล้วหนึ่งตัวเลขต่อไปนั้น แล้วแต่ท่านจะเมตตาให้ลูกได้เห็นชัดๆ
เลขแปดมาแล้ว โอ้ฝันโอ้
น่าจะเป็นแปดหนึ่ง ก็ขณะนี้เราก็ได้เห็น สิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นพอกนี้
เลขหนึ่งนะคุณป้า
นั่นเลยสิป้าก็นับว่าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งจะไม่ใช่เลขเจ็ดเนาะ ก็มองไปแป๊บแรกก็คือแปดเป็นหลัก ต่อมาน่าจะ
แปดหนึ่ง
ทะเบียนรถที่บ้านเลย ค่ะนะชัดเลยนะคะว่าคือคง แปดหนึ่ง
แต่เป็นหนึ่งเนี่ยหนึ่งยาวมากเลย
จ้ะ
เป็นหนึ่ง
เนาะ
หมด
ไม่หมดแล้วไม่หมดดอกแล้ว
หมด หมายถึงหมดเขต
เดี๋ยวรอครับรอ
หมดเขตการการที่จะเกิดเลข
มีไหมครับว่า
มีไหม มีเหมือนเหมือนเลขสี่
อืม
จะมีหรือไม่มีมีไหม
มีไหม
มีมาอีกไหม
น่าน่าจะ
ยังมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
มีเหมือนเหมือนเลขสี่
จ้ะนะดู
อ่ะเราเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันครับ
รอดูนะครับแปดหนึ่งสี่หรือเปล่า
จากตัวที่หนึ่ง ถ้ามองครั้งแรกก็เลขแปดเมื่อใช้กล้องเมื่อกล้องถ่ายลง
เก้าไม่ใช่แปด
อืม
เก้า
ค่ะค่ะ
มันน่าจะใช่แปดนะ
ค่ะค่ะ
จริงด้วยนะ
ค่ะค่ะนะเนี่ยพอกล้อง
อืม
เป็นเก้าเนาะ
ถ่าย ค่ะเป็นเก้า หนึ่งชัด ตัวที่ต่อมาก็น่าจะเป็นหนึ่งอีก เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งใช่
เก้าหนึ่ง
ตัวที่สามก็น่าจะเป็นหนึ่ง
ตัวที่สามก็น่าจะเป็นหนึ่ง
ค่ะเราช่วยกันลุ้นเนาะ
แต่ทำไมหนึ่งยาวมากเลยเนาะแปลกมาก
จ้ะ
อืม
น่าจะเป็นหนึ่ง
น่าจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
หน้าเก้าหนึ่งหนึ่งที่
แปดหนึ่งหนึ่ง
ที่แรกเขาจะให้แค่สองตัวนะ
เก้ามากกว่าค่ะ
เก้าเนาะ
ค่ะตัวล่างก็เป็นหนึ่งหนึ่งเออเป็นหนึ่งแน่เลย
เป็นหนึ่งเหมือนกันตัวที่สาม
ค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับชัดเจนเลย ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น
ตามสายตาคุณแม่เห็นเป็นตัวไหนครับคิดว่าเลขธูป
เนี่ยนะ
ที่แรกเราเห็นเป็นแปดใช่ไหมครับ
อ่าถ้ามองแบบเริ่มออกมา
อืม
คิดว่าแปด
ครับที่แรกเป็นแปดเนาะที่เรามองเห็นที่แรกเป็นแปดเนาะ
เนาะ อ่าค่ะแต่ว่าเมื่อเราเมื่อธูปเรียงลงมาจนครบ
ทีนี้ ครับ
ป้าดูด้วยแบบด้วยโทรศัพท์เนี่ย เป็นการชัดก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ
เป็นเก้าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ตัวนี้เลยนะครับ
นะครับ
ตัวนี้ชัดๆเลยเนาะ
อือฮึ
เก้านะครับเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม
ค่ะเนาะชัดไหม ค่ะ
ใช่เป็นหนึ่ง
อ่าคุณว่าชัดไหมล่ะ
ชัดมาก
อืมก็เนาะค่ะค่ะ อ่าเดี๋ยวเราก็ดูกันเนาะค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ก็อย่างนี้ก็แล้วแต่เราจะมีใจไป
หกหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
นำโชคให้เราไปหยิบเลขใด
โอ้เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ ป้าป้าว่ามันเขาจะเป็นเลขเก้ามากกว่า
อ่ะนะครับผม นะครับ นะสำหรับเลขธูปนะครับผมที่แรกเราเห็นนะครับ นะครับที่แรกเราเห็นตัวแรกนะครับเป็นแปดนะครับผมที่เรานะครับที่เรามองเห็นที่แรกนะครับตามสายตาทุกท่านนะครับที่มองเห็นเป็นแปดนะครับ พอ
ก็ถือว่า
ธูปไหม้มาอีกระยะหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับผม
แปดก็จะติดกัน
นะครับ
มันเหมือน
ตัวเลขก็เปลี่ยนนะครับผมตัวเลขก็เปลี่ยนนะครับ
ใช่ไหม
ตัวเลขเปลี่ยนเป็นเก้านะครับผม
ก็อย่างที่บอกนะ
นะครับตัวที่สองก็หนึ่งนะครับตัวที่สองก็หนึ่ง
มันตีแบบว่า ตามตำรา
ตัวที่สามก็หนึ่งนะครับผม
เลขแปด นะเลขแปดงวดนี้
น่าจะเป็น
เอ่อปีนี้นะคะเลขแปดช่วงล่างปีนี้นะหลักสิบเนี่ยเลขแปดก็ยังไม่มา
เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับผม อาจจะเป็น
ใช่ไหม
เก้าหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าถ้า
เก้าเจ็ดเจ็ด
เหมือนกับศึกษามาข้อมูลบางท่านก็บอกว่าเลขแปด
หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดนะครับผมอ่ะ
ได้หลักสิบยังไม่มา
นะครับผม
เนาะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมนะครับในการจุดธูปของ
แต่หกเป็นแต่ตัว ว่างั้นนะแต่ก็ถามว่าวันนี้ป้าไม่จุด
คุณแม่สุคนนะครับผู้โชคดีนะครับ ถูกนะครับลอตเตอรี่นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ
ก็ถูกในสามตัว หนึ่งหนึ่ง
สิบสองล้านนะครับผมนะคุณแม่นะครับคน
ป้าก็เอาเนี่ยไปลงบนรวยก็ซื้อหนึ่งหนึ่งซื้อเบิ้ลก็แล้ว
ครับได้โชคไปครับสิบสองล้านวันนี้นะครับมาเดินทางมาขอ
คิดเองตีเอง
โชคอยู่ที่นะครับวัดเทพชัยมงคลนะครับ
ถูกต้องแค่สามตัวเก้าหนึ่งหนึ่ง
นะครับหรือว่า ผีเรือล่มนะครับบ้านขยองนะครับผมนะครับคุณแม่ก็เดินทาง
เลขหาเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง
เดินสายทำบุญนะครับผม
เอองวดที่แล้วนะคะ
หรือว่าเรียกคุณแม่ก็ว่าเป็นสายบุญนะครับผมคุณแม่สุคนนะครับ
นะงวดที่แล้วป้าซื้อ
แม่ก็เดินทางครับสายบุญทำบุญนะครับกับหลายวัดนะครับผม
ลอตเตอรี่เนี่ยป้าซื้อหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่ง เหตุที่ป้าซื้อตัวหนึ่งเก้าและเก้าหนึ่งนะ
วันนี้นะครับคุณแม่ก็เดินทางนะครับเป็นที่แรกจุดแรกนะครับเดินทางมาที่
เพราะว่าป้าจุดธูปที่บ้านอธิษฐาน
นะครับวัดบ้านขยองครับผีเรือล่มนะครับ
ก็จะถูกประจำ โดยตลอดหลังจากที่มาหลวงปู่
นะครับจุดธูปเสียงทายได้นะครับผม
ป้าได้รับทราบหลวงปู่ไป
เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ป้าก็ไปจุดธูปอธิษฐานที่บ้านนะคะ ป้าก็ไปจุดธูปที่แล้วจะได้เลขนี้
แปลกนะครับผมที่แรกนะครับแปลกมากนะครับที่แรกเราทุกคนครับมองเห็นเป็นแปดทุกคนเลยนะครับผม
นี่ค่ะ
นะครับเป็นแปดนะครับทีนี้นะครับพอธูปไหม้
นะ นี่ค่ะนี่คือ หลายคนลูกหลานนำไปซื้อ
สักระยะหนึ่งนะครับกลายเป็นเก้านะครับผมกลายเป็นเลขเก้า
ถูกก็ว่าเก้าศูนย์
ครับ
ถูกไหม
ค่ะ
งวดงวดที่ผ่านมาใช่ไหมคุณป้า
ถูกมาค่ะนะ
อ๋อนี่คืองวดที่ผ่านมาที่จุด
เอ่องวดที่ผ่านมา
ครับ
ที่ออกไปที่แล้ว
ครับ
กับภาพแล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่สวง
อืม
นะคะที่บ้านที่ได้รับไป นะฮะที่รับไปบูชานะคะอ่ะแป๊บหนึ่ง
ก่อนของงวดเก้าศูนย์เนี่ยงวดก่อนอีก
นะ งวดก่อน
เจ็ดคุณป้าที่ถูกมา
ทุกงวดเลย
ตลอด
งวดตลอด
ทุกงวดเลย
ถูกทุกงวด
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าถูกถูกตลอดไม่ไม่ได้โกหก
ค่ะ
ครับ
นะจ้ะ
เดี๋ยวแอดมินจะรู้นะป้าเนาะ
เอ่อท่านนี้ก็ส่งให้เขาเขาเขาดูไอ
อืม
ประจำ
แอดมณีนะคะ
แอดไม่นี่ ครับ
ค่ะ
ให้เขาดูนี่ค่ะคืออันก่อนนะคะ
อืม อืม
นะฮะค่ะแล้วก็ถามว่าที่ป้ามาที่หลวงปู่เมื่อเดือนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ป้าจุดธูปได้ที่คุณมาถ่ายกันป้าได้ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
อ่า
ช่วงออกห้าศูนย์เนี่ย
คนออกสิบสองล้านอ่ะ
ป้าไปซื้อ ได้ถูกเป็นสามตัวท้ายสามห้าห้า
สามห้าอ๋อ
อ๋อกำลังจะถูกเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
จ้ะ
นะ
ตลอด
อืมถูกมาตลอดด้วย
ค่ะค่ะ ก็ไปออกมาอย่างนี้นะ
อืม
ครับคุณป้าครับขอถามแป๊บนึงครับตอนตอนที่คุณป้าถูกสิบสองล้านนี้ถูกประมาณกี่ปีแล้วครับแป๊บเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เมื่อวันที่สิบหกมีนาคมปีนี้เองค่ะ
ปีนี้เอง
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่ ที่ถูกสิบสองล้านวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือปีนี้
ใช่ใช่เลยที่หลวงปู่นุที่หลวงปู่สวง
ค่ะ
โอ
ความรักขอ้งฉัน
กับที่กระท่อมรักสังขารของหลวงปู่
เออที่กระท่อมละสังขาร
นี่ก็ไป
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอ้สิบสองล้านเลยไปซื้อที่ไหนครับฉลากใบนั้นนะครับซื้อที่ฉลาก
ค่ะ ค่ะ เอ่อที่ ที่นู่นแหละค่ะแหลมฉบังนี่คือสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รัฐบาล โอ้
โอ้ยังอยู่เลย
สิบสองล้าน
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้นี่ถ่ายไปแล้วแต่ไปแต่ไปขึ้นแล้วเนาะ
อ่าโอ้แล้วป้าป้า
ครับผม
เรียนตรงนะหนูป้าซื้อลอตเตอรี่ป้าถูกนะป้าถ่ายเอกสารเก็บไว้เป็นปึก ป้าจะถูก
อืม
และบันทึกไว้เลยว่าป้าซื้อที่ไหน
ค่ะ
เนาะ
อืมนี่คืองวดรางวัลที่หนึ่งที่คุณป้านี่ครับหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับผมนะครับคุณป้าสิบสองล้านนะครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ นะนี่ค่ะ ใช่เลยค่ะเนาะค่ะค่ะ
นะครับแล้วมาขออยู่ที่
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ที่วัดนี้ได้เก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
มัน
แต่ที่นี่วันนี้
จ้ะ
ที่นี่วันนี้เก้าหนึ่งหนึ่ง
มัน จ้ะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ๋อ
ที่วัด ที่นี่นะค่ะเห็นไหมป้าไปที่กองสลาก
นี่หลักฐานนะครับผมนี่คือยืนยันนะครับ
เอ้ยนี่หลักฐานโอมชนะก็ไป
สนามบินน้ำโออยู่ที่ไหนนี่
อ่า ตรงไหนนะ
ค่ะ
โอ้นนทบุรีเนาะ
นนทบุรี
นนทบุรีใช่ไหม
นนทบุรีเมื่อไหร่หนูจะได้ไป
ครับผม
จะ
แบบนี้เนาะ
เรียนให้กับเพื่อนๆในที่ดู YouTube ของทุกคนทุกช่องทราบเนาะ
ครับ
ครับ
เออรางวัลที่หนึ่งเราต้องไปขึ้นเงินที่กองสลาก
โอ้ เท่านั้นอืม
อ๋อเท่านั้นอืม
เท่านั้นนะคะผ่านนะผ่านนะค่ะ
อืม ครับผม
ครับ
อ่านี่คือการที่ว่าป้าบอกว่าไปที่กองสลากนะค่ะ
ครับผม
ค่ะส่วน เช็คที่ป้าได้
โอ
อ่ะเอ้ย้มีเช็คด้วยครับผม
อ่าสิบ สิบเอ็ดล้านเหลือสิบเอ็ดล้าน
โอ้ หักภาษีแล้ว
อืมอืม
หักภาษีแล้ว
อืมค่ะภาษีแล้ว
ภาษีไปเก้าหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
นะคะก็ห้าสิบตังค์ร้อยบาทป่ะเพื่อนเพื่อนคอยแล้วโชคดีไหว้ครูบาอาจารย์นะค่ะค่ะนะ
ไป
ค่ะ ไปที่รถเดี๋ยวหนูมีของฝากที่รถ
ไปที่รถค่ะป้าจัน
กระท่อมสูงบ่
ถูกต้องป้าต้องเป้าหมายเบอร์หนึ่งป้าอยู่ที่นั่น
อยู่ที่นู่น
โอ้เราเดี๋ยว
โอ้นะครับ
แปลว่า
ตามไปตามไปท่านผู้ชม
สิบสองล้าน คุณ
อืม
เป้าหมายนะ
ป้าอยู่ที่นั่นนะครับที่
ถูกต้อง
ครับของคุณป้าสุคนนะครับจะเดินทาง
ค่ะ ก็ที่ป้าตั้งแท้ง
ไปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ
น้ำ ทุกอย่างให้ หลวงปู่อ่ะ
ครับ
ออกจากนี้ไปนะครับผม
ถูกไหมคะ เนาะ ค่ะค่ะ
คนลุกเลยพูดถึงหลวงปู่สวงคนลุก
ออกจากวัดขยองนะครับผม
ไปไปนู่นคุณป้าก็จะขอขอโชคปู่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแน่นอนเดี๋ยวป้าจะไปกราบหลวงปู่
ครับ ที่นี่ได้เก้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งเนาะเป็นเป็นสองอย่างเนาะ
อ่ะ เนาะเนาะ
ครับเดี๋ยวไปไปที่กระท่อมรักสังขารอีกที่หนึ่ง
เรา เราก็เราคิด กันเองเนาะแล้วแต่ว่าดวงใครจะเห็นเอาไปเนาะโชคใครดวงใครนะคะ
ครับผม ครับผม
ถ้าเออ ท่านที่อยู่ในสถานที่นี้ไม่ว่าท่านจะเคย เสียชีวิตจากการเรือร่มหรือประการใด วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจากต่างถิ่นมีเวลาน้อยนักไม่มีเวลา ไปกราบไหว้ ก็ขอโทษด้วย ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ อุทิศให้เก่ากับเหล่าท่านทั้งหลายด้วยขอให้ทุกท่าน โปรดไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิดฟ้า
อืม
ค่ะ